อุ้ยโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ปลาสูตรไงครับปลาสูตรครับปลาสูตรธรรมชาติครับ ใส่ไงนะครับ อุ้ยโดนแล้วครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วโอ้โห โอ้โหโดนแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ อุ้ย อุ้ย กินบ่ทึก เฮ้ย อุ้ย กินเสย สามารถจะบ่กิน โอ้กระสูด ปลากระสูบครับ เป็นปลากระสูบ เขาเห็นกลุ่มปลาสูดครับ สิสิลองใส่เหลื่อมในการ ตีลองเบิ่งว่าสิได้ปลาบ่ เพราะปลาสูดมันไล่เบ็ด สองสามตัวครับ มาลุ้นกันครับ กับเหลื่อมโอ้เหลื่อมก็บ่ค่อยได้ใช้งานจักเทื่อครับ เหลื่อม เหลื่อมปลาสูดสีทองครับ นี่ เป็นเหลื่อมเฮ็ดเองครับ ลองลุ้นกันเบิ่งครับ อุ้ยไล่แล้วครับไล่แล้ว โอ้ย ปลาสูตรใหญ่เด้ครับ สูตรตัวใหญ่ขนาด มาลุ้นว่าสิได้บ่ อุ้ยโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ปลาสูตรใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ครับสุดยอดเลย นี่ครับกับเหลื่อม เหลื่อมเพชรเองครับ กับปลาสูตร โอ้ใส่โอ้ใส่ใหญ่เติบครับโอ้ย่านรุดรุดซะบ่ เรียบร้อยครับ โอ้กับปลาสูตรใส่ใหญ่ๆเลยครับ ปลาสูตรใส่ใหญ่ครับ กัดเหลื่อม เฮ็ดเองครับ โอ้ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ โอ้ครับ โอ้เออ หลุดเบ็ดแล้วครับ ปลาสูตรครับปลาสูตรธรรมชาติครับ ใส่ใหญ่นะครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอดครับ เก็บแต้มครับ ปลาสูตรใส่ใหญ่ๆ ครับหลังจากที่เราได้ตัวหนึ่งแล้วครับ กับปลาสูตรใส่ สวยๆเลยครับประมาณ สี่ห้าขีดครับตัวนี้ มาลองรุ่นอีกครับว่าเขาสิได้อีกบ่ กับเหลื่อมครับ บ่ค่อยได้ใส่จักเทื่อครับ เพิ่งมาลองเบิ่ง ไม้ค่อนข้างสิรกจักหน่อยครับ เพราะว่าเหลื่อมมันต้อง มันต้องตีแบบ ที่พื้นไอ้ น้ำโล่งๆจักหน่อยครับ อุ้ยอุ้ยมาแล้วครับ อุ้ยบ่โดนครับ อุ้ยไม่ตามแล้วครับ อุ้ยโดนแล้วครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วโอ้ นี่ครับ ก็ประสูตรใส่สวยเลยครับ นี่สองตัวติดครับ กับเหยื่อเหลื่อมครับ เหยื่อเหลื่อม บ่ค่อยได้ใส่เยอะครับ เพิ่งมาใส่กับโอ้มานเติบครับ เป็นเหลื่อมเฮ็ดเองครับ นี่ ประสูตรใส่สวยครับ นี่ครับ ใส่งามเลยครับประสูตร กินเหลื่อมครับ เก็บแต้มครับ อ่าได้สองแต้มแล้วครับ หลังจากที่ได้สองตัวติดครับ เขาก็มาลุ้นเบิ่งอีกครับ เพราะว่าปลาปลาสูตรมันสีมาเป็นกลุ่มครับ เมื่อกี้ผมเห็นประมาณ สี่ห้าตัวครับมันมาเข้ามันมาเข้ากลุ่มเลยแถวนี้ครับอยู่ไกลคนครับ บ่บ่ย่านคนเลยครับ ลองเบิ่งครับกับเหลื่อม โอ้โหโดนแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ โหกับประสูตรใส่ที่สวยแล้วครับ สามตัวติดครับ บ่ผิดหวังครับไม้นี่ ครับกับประสูตรอีกแล้วครับ สามตัวติดแล้วครับ บ่ผิดหวังครับไม้นี่ สุดยอดเลยครับ โอ้ มันขนาดมันเกินมันเกิน ครับประสูตรใส่สวยๆเลยครับ ซ้ำสามนิ้วครับ กัดเหลี่ยม สีทองครับ เหลี่ยมสีทองครับ ฝากผลงานไว้นำแน่ครับ เก็บแต้มครับ สามตัวติดแล้ว นี่ ค่อนข้างที่น้ำจะใสครับ ปลาสูตรมันจะมักอยู่น้ำใสๆครับ จับกลุ่มกันเป็นไม้ มีจอกไม่แหน่เต็มครับตรงนู้นจะเป็นที่โล่งครับ มันต้องได้ใส่เรือลงครับในการตกครับแต่ผมนั่งตกอยู่ นี่ครับไปไกลนี่ครับ รอมันมาเพราะว่ามันมีกลุ่ม สามสี่ห้าตัวครับมันมันรอกินปลาซิวครับ เก็บแต้มครับ